ไข่มดกูชอบนะเวลามึงไว้ใจกูอะเพื่อน
ฉันยังไม่ได้ไว้ใจนายเลยฉันรอให้คนมากดปุ่มแล้วฉันก็จะสงสัย
ไอ้จริงเอิร์ธไม่ เอิร์ธ ไม่เว้ยตอนแรกตอนแรกที่เอิร์ธลงมาเอิร์ธก็นึกว่านั้นนะเพื่อนอิงเว้ยเพราะว่าตอนแรกเพื่อนอิงมันเล่นสีแดงเว้ยเอิร์ธเอิร์ธก็เดินลง
อ๋อ
มึงรู้เปล่าว่า
มาปุ๊บแม่งฆ่าเอิร์ธเลย
พวกมึงรู้เปล่าว่าสีดำ
ไอพี่หวาน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนห้องกันเดี๋ยวเปลี่ยนห้อง
สีดำมันไม่ได้หลุดนะเว้ยกูเป็นคนลงมือตัดหัวมันเอง
ว่าและไอ้ทำไมทำไมทำไมไอ้เอิร์ธมันเอ้ยทำไมเอิร์ธมันตายเลยวะ
อ้าว
ไอพี่หวานเอา
สีชมพูมึงมึงรายงานแบบเอาก็กูใจหวั่นคิดว่ามึงจะขายเพื่อนซะแล้วเนี่ย
สีชมพูออกไปแล้วสีชมพูออกไปแล้ว
ที่ไหนได้ ที่ไหนได้เก็บเงียบกัน
พี่ตีหลุดเหรอหัวเซิร์ฟหลุด
อ่า
นี่หว่า
ได้ไงเนี่ย
จะจะสร้างห้องใหม่ฟังก่อนจะสร้างห้องใหม่
โอเค
โอเคโอเคโอเค
ด่านนี้มันแคบเกินไป
โอเค
มึงรู้ไหม มึงรู้ไหมว่ากูเงียบกิ๊บเลยอ่ะกูไม่กล้าพูดเลยอ่ะกูคิดว่าไอ้เหี้ยสีชมพูขายกูแน่นอน
ขวัญคือ
ส่งให้ไปแล้วส่งให้ไปแล้ว
คือตอนมึงเดินเหมือนให้กูเดินตามอะกูไม่เดินตามเพราะกูรู้ไงว่า
ไม่ใช่
นั่นน่าสงสัยอ่ะ
ไอ้มึงไว้ไม่ไว้ใจคู่หูเหรอ
ใช่ไง
กูคู่หูมึงเลยนะเพื่อน
กูไว้ใจแค่ยามที่กูจำเป็นว่ะ
ไม่แต่แต่ตอนนี้เอิร์ธรู้แล้วว่าเอิร์ธจะไม่ไว้ใจพี่หวานอีกต่อไป
มึงเกินไปเออตอน
โอ้โห
เออ
auto attack เอิร์ธไม่เอิร์ธไม่สนเอิร์ธ auto attack
เออ auto เอง
สองเกมรวดจะไม่ต้องคิวกูฆ่ามึงเนี่ย
เออ
จะไม่มีจะไม่มีคำว่า skip ในในการเล่นของเอิร์ธโดยขาด
กูสกิป
เอ้ยมึงเกินไปเออ
อ้าวใครออก
รู้สึกดีใจที่ไม่โดนฆ่าตอนต้นเกม
ทำไมทำไมผมตาย
ไอ้
กูกูเห็นกูปิดไฟเออ
เออไม่ทำอะไรผิดหรอก
กูปิดไฟเอ้ยใครใครเข้ามาในห้องกูก็
เออไม่ทำอะไรผิดหรอกกูไม่ตาย
กะจะเจียวหัวไว้สักคนนั่นแหละแต่เอิร์ธมันมาพอดีไงพี่ก็ไม่มีตัวเลือกอ่ะ
โอ้โ
ก็เลยต้องเก็บ
เหลือเจ็ดคน
ห
ใช่ไหม
เองเหรอ
ใช่ก็อุ้ยน้องเอิร์ธนี่หน่าก็ขอเจียวหัวสักหน่อยเถอะนะ
ส่วนตัวแล้วมั้ง
เหลือเหลือเจ็ดคนเองเหรอครับ
บิดคอเลยแม่ง
เพื่อนผมมันไปเล่นไอเกม Roblox อยู่พี่เดี๋ยวมันก็จะมา
อ๋อ โอเคงั้นเราก็
ไม่เป็นไรเล่นก่อนก็ได้มั้งไม่เป็นไร
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนเลย
โอ้โหติดเราบอก
ก่อนอะ
น่ากลัว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเปิดเปิดหนังทำไมไงวะกูดูละ
โอเคครับท่านผู้ชมเราจะมาเนียนเป็นคนดีกันนะครับผม เรามาเนียนเป็นคนดีกันดีกว่านะครับ เย้ เย้เลยเย้เลย เย้ ไม่เจอว่ะรีบกลับก่อนเพื่อความปลอดภัย โอเคเราลองดักตรงนี้ เอาไอ้มิสเตอร์คูฟู น้องบอมนี่หว่า ท่านผู้ชมครับเรามาดูกันครับอืมคนดูกล้องคนดูกล้อง โอเค โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาเรียนกันต่อนะครับ โอเค ผมปูศพอยู่ที่
ที่ไหน
แต่พี่แต่ก็ห้อง
เออใกล้ๆห้องทิ้งขยะ
ก็
เพิ่งตายเลยหรือตายนานอย่างวะไม่รู้
มีใครวิ่งผ่านวะ
ไม่น่าตายนานพี่ตีเพราะว่าเอิร์ธเพิ่งดูเพิ่งดูชีพจรมาเลยก็เข้าไปห้องดาวไอไปดาวน์โหลดในห้องคอมมู
ไม่ไม่รู้ อืม คือ ก่อนหน้าไฟจะดับอ่ะพี่พี่ก็ดูกล้องอยู่ก็ไม่มีนะแต่พี่ไปซ่อมไฟไม่งั้นพี่มาดูก็เพิ่งเห็น
ดูชีพจร
ก่อน report นานปะ
ไม่ไม่ไม่กี่วิเองสีน้ำตาลก็มาดูกล้องเหมือนกันใช่ไหมที่เรามาดูแล้วก็เลยวิ่งไปด้วย
แต่ไม่เจอ
คือเออคือเข้าเอิร์ธเข้าไปดูแอดมินด้วย
กันเมื่อกี้
เรา
ว่าคือตอนแรกอ่ะมันจะอยู่ห้องขวาสุดเอ้ยขวาสุดเลยอะเอ้ยไม่ใช่ขวาสุดผู้ผิดซ้ายสุดอ่ะเอ้ยไม่แน่ใจว่ากี่คนมีสี่คนตอนแรกใช่ป่ะที่ตีน่าจะอยู่ด้วย
อืม ใช่ใช่พี่อยู่ห้องกล้อง
เพราะส่วนใหญ่มันไปโผล่ทางซ้าย คือเอางี้กะใครอยู่ฝั่งขวาบ้าง
อ่ะเขาอยู่ฝั่งขวาบ้างครับ
ไฟดับ ถ้าไฟดับตอนแรกผมเดินมาตรง
เพราะว่าเพราะว่าเหมือนว่าเอิร์ธจะอยู่ฝั่ง
แอดมิน
ฝั่งขวาคนเดียวเลยมั้งเพราะว่าที่เหลือมันไปอยู่แบบกอกอฝั่งซ้าย
กูกูทำ quest
โดดท่อเปล่าโดด
คือ
อยู่เพื่อน
ท่อเปล่า
พี่เพิ่งมาของขวาตอนก่อน report แป๊บหนึ่งอะ
แล้วก็มีประมาณสองคนมั้งที่มาฝั่ง
กูอยู่ทำกูทำ quest อยู่ข้างล่างอ่ะ
ค่อยกลับมา
ข้างล่างไหนหวานข้างล่างตรงไหน
ประมาณสองคนน่ะเดินกลับมา สองคนนั้นคือใครอ่ะ
ไม่ใช่ขวาดิตรงกลาง
ไม่รู้พี่อยู่พี่อยู่ห้องกล้องแล้วก็พี่ไปแก้ไฟเมื่อกี้แล้วก็ไปดูกล้องเจอศพอะ
อ่ะแต่อิง report นะ
อิงก็ดูกล้องเหมือนกันอิงมาเดินมา เดินมา
เจอพร้อมกันใช่ไหม
ใช่คือผมอะกำลังดูกล้องแล้วอิงก็เดินมาดูกล้องเหมือนกันก็เลยเจอด้วยกันทั้งคู่ก็เลยเดินไป report ด้วยกัน
เอาเอาอยู่บริเวณนั้นงั้นแสดงอ่าซีดาราอยู่ไหน
แล้วจินตลาทำอะไรอยู่
โหวตก่อนโหวตก่อนพี่คนนั่งสายโหวตเลย
เดี๋ยว
อ่าพี่หวานไม่ตอบ
อ่ะจัดเลย
โอเคงั้นโหวตเลยแล้วกัน
เงียบอย่างนี้หมายความว่าไงเนี่ย
<laughs> วายจินตลาลาก่อน
แต่เขาว่ากินข้าว จินตลา
ลาก่อนนะจินตลา ไม่เปิดไมค์แล้วจินตลา
ถ้าไม่อยาก เออ
จินตลาเงียบเลยจินตลา
แกใครแบบไม่มีเข้า
อยู่ได้
โอเคคือ
เขาไปฉี่ป่ะพี่
เขาทำอะไรอยู่อะ
ตอนเนี้ย ผมสามารถปูฟให้ได้ประมาณสามคนนะ คือสีน้ำเงินมีเอิร์ธใช่ไหมหนึ่งคน คนหนึ่งละมีผมผมอยู่ห้องกล้องแล้วไปแก้ไฟกับ
อ่า
ไข่มดที่เดินไปฝั่งขวาใช่ไหมก่อนไฟดับ
ใช่ไปดูชีพจร
โอเคส่วนอีกสามคนนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่รู้อยู่ไหน
แค่ จะคีย์บอร์ดคนเดียว
อุ้ยกูกูกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูโอ้กูทำธุระอยู่เพื่อน
เอ้า ก็ไม่
กูผิดเหี้ยอะไร
จะไปรู้ไหมว่า
เออก็ไม่ตอบอะไรเลยอ่ะ
เออถามก็ไม่ตอบ
โอเคว่ามา
คิดว่าเราได้ตัวเรียง
ผมว่าได้นะ
เออไม่แน่ใจแต่อิงอยู่ใกล้เอิร์ธแล้วเอิร์ธกลัวมาก
อ่ะ
<laughs>
<laughs>
เอ๊ะเอ๊ะมันอย่าอย่าเพิ่งอย่างนี้ดิอย่าเพิ่งคิดอย่างนี้ใจเย็น
เมื่อกี้พี่ไข่มดอยู่กับเอิร์ธใช่ไหม
เมื่อกี้พี่อยู่อยู่ห้องประชุมรอกดปุ่มอย่างเดียวเลย
ส่วนพี่
เอ้ยไม่แล้วเมื่อกี้ใครเข้าห้องไฟมาอีกคนหนึ่งอ่ะมีอิงมีเอิ
พี่อยู่แอดมินเหมือนกัน
มีผม
ร์ธแล้วใครอีกคนหนึ่ง
ไอ้เขียวเขียวตัวหนึ่งอืม
พี่บอม ดูไม่ออกเลยอะแต่เอิร์ธกลัวสองคนนั้นมากมีทั้งพี่แล้วก็อิงอ่ะ
เออไม่น่าใช่เออมึงไม่ใช่เว้ยมึงไม่ใช่กูรู้รู้
ลิก้าน่ากลัว
เอออีลิก้าหรือเปล่า
คือตอนไฟดับ
คือเอิร์ธเอิร์ธดู
ถ้าพี่
รอบแรกเดินมาจากแอดมินโคตรน่ากลัว
ชีพจรใช่ป่ะเห็นตอนมันเห็นตอนมันแดงไหมเห็นตอนมันแบบจังหวะที่มันแดงเลยอะ
เออเออดูชีวิตจอ
ไม่ไม่เอิร์ธดูไม่ทันเอิร์ธออกมาก่อนพี่ตอนแรกที่เอิร์ธดูอ่ะไม่ไม่เจอ
อ๋อ อ่ะฮะแต่พอกลับไปดูอีกทีมันเป็นแล้ว
อืม
เอิร์ธเอิร์ธไม่ได้เดินกลับไปนะคือไออิงมันดีมันกด report ก่อนมันแป๊บเดียวเองอ่ะเวลามันทิ้งเดียวเอง
อ๋อ อ่ะฮะ
ว่าไงดีวะ
ไอ้เหี้ยหลุดเฉย
เอ้า
อ้าวไอ้กบหลุด
ไม่มีหลักฐานเลยเลยอ่ะ
อ้าว คือ
เหี้ยหลุดเฉยเลย
ความเป็นไปได้ที่จะเป็น self-report คือมันค่อนข้างห่างอยู่นะ
อืม
หลังจากที่พี่ไปดูชีพจรแล้วมันแดงแล้วอะ ค่อนข้างห่าง
อิงนี่
อ่า
อยู่
พี่แน่ใจเพราะว่าอิงอ่ะอิงอ่ะวิ่งมาจากขวาใช่ไหมอิงมาจากทางขวา พี่ไม่แน่ใจแล้วก็มาดูกล้องกับพี่อ่ะอิงอ่ะใช่ไหมหรือวิอิงวิ่งมาทาง
แล้วเมื่อกี้พี่ตีไปไหนอ่ะ
พี่ไปซ่อมไฟไง
อ่ะเรียบร้อย เอง
ฮะพี่ตีซ่อมไฟเหรอ
รูเตะ
ซ่อมไฟตาแรกไม่ใช่ตาเมื่อกี้
กูดูก็กูดูกูดูหน้าจอหน้า
อ่ะไม่ตามเมื่อกี้เดี๋ยวตามเมื่อกี้
ตาเมื่อกี้พี่อยู่แอดมินกับ
จออยู่
แต่แต่เมื่อกี้แต่แต่เมื่อกี้มีแค่สามคนอีกสอง
ไข่มดไข่มดยืนยันให้พี่ได้
แล้วไม่มีใครซ่อม
คนไม่ได้อยู่
ส่งให้ให้มัน
พี่ดูชีพจรอยู่ตลอด
ไม่แล้วพี่ตีอยู่ไหนตามเมื่อกี้
พี่ดูชีพจรอยู่
อ๋อโอเค โอเคโอเค
ไข่มดยืนยันให้พี่ได้
ปรับ
พี่ไม่ได้ก้าวไปไหนเลย
งั้นงั้นถ้าอย่างนั้นก็ปูพี่ก็กบ
ตาไหนนะตาเมื่อกี้เหรอ
ตาตาเมื่อกี้ที่ก่อนไอ้ไข่มดกดปุ่มเนี่ย กูดูชีพจร
ฉันไม่เห็นนายเลยฉันจะไปเห็นนายได้ไง
ให้ตายเถอะ
หรือว่านายเห็นฉันเหรอ
เข้า
เดิน
เห็นได้
ไปได้
ผ่านสวนกันแบบไหลแตะไหลด้วยนะคุณไม่เห็น
ไงครับ คุณเห็นได้ยังไงครับ
ไอ้เว้ย
คุณเห็น
ผมได้ยังไง
คือตอนเนี้ย
ได้ยังไง
คุณไข่มด
ความเป็นไปได้ว่าความเป็นไปอาจจะมี
เรียบร้อย
impostor สองก็ได้เออคือเออก็ไม่แน่ใจเพราะถ้า
มันไม่มีใคร
จริงๆก็เป็นไปได้
เก็บ
อาจจะ self-report หรือเปล่า
แต่ว่า
อย่าด่าแบบ
ไม่แน่ใจ
ฟัง
ไหลแตะไหลเลยเมื่อกี้
โหวตใครก่อนนะสงสัยสุดก็อิงอะตอนเนี้ย
เฮ้ยตามไปเออ
เอาความแน่ใจไหม
ปะล่ะคือสมมติ
ตามไม่ได้
สมมติว่าเป็นคู่ คู่ของจินตลาไก่คนหรือตีกับอิงยังไงเราก็มีโอกาสที่จะโดน
เออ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 สงสัยอย่างนั้นแหละประมาณนั้น
งั้นอิงไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เอาอิงก่อนเถอะอิงไม่มีหลักฐานเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมคุณโบยฮะ
เฮ้ยทำไมโบ้ยอ่ะมันเกินไป
ไม่คือเราต้องหาด้วยความเป็นไปได้ที่จะทำให้เรารอดยังไงนะ
ครับ
ผมแต่ผมยืนยันได้เลยว่าผมบริสุทธิ์ผมดูกล้องแล้วผมก็ไปซ่อมไฟรอบแรก ผมนี่แหละคนซ่อมไฟรอบแรกเลย
เอ้าแต่ว่าอิงอิงจะเจออิงเจอศพพร้อมพี่อิงเข้ามาทีหลังพี่ถูกไหม
ใช่อันนั้นเป็นคือหลังซ่อมไฟเสร็จแล้ว
เราเข้าไปเสร็จเดินไปด้วยกันปะ
ผมไปดูกล้องก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็
ไม่เราเดินไปด้วยกันปะ
แต่ตอนไป
เดินไปด้วยกัน
ไม่ทันแล้ว
เดินไปด้วยกัน
ตั้งนี่แบบล้นอ่ะ
ไม่รู้แล้วอ่ะชิบหายแล้ว
อ่าเรียบร้อย คนหน้าคนหน้าใส่ไปเลย
ใครเป็นวะ
กูว่าไม่ใช่แน่เลยวะ
ใครอ่ะ ใครวะ
เอ้า นั่นไง เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
ผมจะบอกอีกตอนนี้ฆ่าแล้ว
ใครวะ
ผมไม่บอกอีกว่า
เข้าใจละ
เพราะผมรู้ แต่แต่ยี่บอกว่าหลักฐานหลักฐานไม่พอผมก็เลยเออช่างแม่ง
เนี่ย ผมก็อุตส่าห์ผมก็อุตส่าห์ขายเพื่อนให้แล้วพวกคุณก็ไม่คอยตามผม
พี่แบบเกือบกำหมัดเลยเมื่อกี้
แล้ว เนี่ยนะไอ้
ผมเข้าไปได้เฉยเลย
ก็มึงเงียบ
กำหมัดเลยเมื่อกี้
เนี่ยนะไอ้
ผมเข้าไป
โปสเตอร์ได้ฟรีคิวเลย
ใครหลุดบ้างเนี่ย
ใคร
ไม่แต่มึงก็ไม่สมควรโหวตกูที่กูไม่ได้ทำอะไร
จินตลา
ความหมั่นไส้ส่วนตัวล้วน
ไม่สมควรกินตลาดไม่แต่มึงก็ไม่สมควรโหวตกูที่กูไม่ได้ทำอะไร
จินตลา
กูโดนสาปแม่เลย
น่าสงสารจริงๆเลยคนจินตลาเนี่ยนะ
ๆต้อง ต้องบอกพี่ตีพี่ตีเป็นคนปั่น
เออปั่นเนี่ย
ดี
ไม่ใช่ไอ
เจ็บกับการเล่น
เราคอยตามเราคอยตามเราก็ปั่นปั่นนิดนิด
อ้าวใครไม่เข้า
ไม่น่าไว้ใจพี่บอมเลยว่ะแม่ง
ไอ้เหี้ยไม่ได้แล้ว
อยากฆ่านะ
ไม่ไม่
จริงๆอยากอยากกด วันนี้ดีใจได้เป็น impostor โอเคเรานอนหลับแล้ว
เด็ดๆน้อยมากเลย
เออก็เป็นละตอนแรก เราหลับละ
ตอนแรก
ดีใจดีใจ
กูยังนอนไม่หลับกูยังไม่ได้ฆ่าไอ้กูยังนอนไม่หลับเลยอ่ะ
ไหนไหนจินตลาผมขอสัมภาษณ์ตามเมื่อกี้
เอาง่ายเอาง่าย
เป็นยังไงบ้างครับ
ผมไม่ได้เก็บไอ้เอิร์ธเอิร์ธกับอี
หวานไม่น่าโดนเลย
คู่เนี่ยไอ้ศพไอ้สองพี่น้องเนี่ย
วันนี้วันนี้กูนอนหลับแล้วกูทั้งไข่มดทั้งเอิร์ธเลยอ่ะ
เอาง่าย
ดูดูดู
เอาง่าย
เกได้ตายเนี่ยตาหน้า
ถ้าถ้า
ทีตาที่แล้วมันก็ตายไปแล้วนี่หว่าตายเพราะไม่ได้ทำอะไร
โดนโดนโหวตโดนโหวต
เฮ้ยยังไม่ได้ฆ่าพี่หวานเลยยังไม่สะใจเลย
จินตลาผมขอ
อย่าพูดไปได้โดยเอิร์ธ
จินตลาผมขอสัมภาษณ์อีกสักทีซิว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างกับตามเมื่อกี้ครับ
วันนี้ผมรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากเลยครับผมได้ค่าทั้งไข่มดได้ค่าทั้งเอิร์ธก็เหลือแค่คุณแล้วล่ะครับ
อ๋อแล้วแล้วตามเมื่อกี้คือที่คุณโดนโหวตออกโดยไม่
ได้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 
คุณไม่รู้สึกอะไรเลย
เฮียกูโดนโหวตเฉยเลยอ่ะ
ก็ไม่ตอบอ่ะ
เขาไม่ตอบ
ไม่ตอบเท่ากับผู้ต้องสงสัย
ไม่ว่างก็คือผิดเหรอเนี่ย
มา ปิดไมค์ครับปิดไมค์ครับปิดไมค์ครับ
ปิดไมค์
เอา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 
อ่ะ
ตีเราเป็นด้วยกันนะเพื่อน
โอ้ ไปหวานเราไปมุดท่อกันเถอะไป ผมกำลังเนียนนะครับทุกผู้ชมตอนนี้ โอเค ผมปูให้
อ่า
ตอนนี้ปูได้สามคนแล้ว
ใช่ปูได้สามคนมีน้ำเงินแดงเหลืองอยู่ฝั่งขวา
น้ำเงินแดงเหลืองนี่มันธงชาติประเทศอะไรวะ
ไม่มีเพื่อน
มีมีแดง
มี
อะไรนะ
แม่สี แม่สีเพื่อน
มันมีธงชาติที่เป็นแดงเหลืองน้ำเงินไม่ใช่เหรอวะ
มีด้วยเหรอไม่มี
มี
กูเสียใจกูเสียใจจริงๆนะจริงๆอ่ะกูอยากให้เอิร์ธมันอยู่นอกวงแล้วกูอยากจะโหวตเอิร์ธมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
คือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมานร้อนเธอ
ถ้าตายเนี่ย
ศพอยู่ที่ไหนนะ
ไอ้บอมตายบอมตาย
ศพศพอยู่ที่ไหนครับ
ฉันได้ตายไปจากแผนที่
กูกูคิดว่า
ไอ้ผีปิดไมค์
เนี่ยที่ดูชีพจรนะใช่ป่ะใช่ห้องชีพจรป่ะไม่รู้อ่ะน่าจะห้องนั้นแหละ
ที่ประจร
ไม่ไม่เอง แล้วมึงเจอ
ผีบอกผีผีบอกได้ว่าตายที่ไหน
กูคิดว่ากูจะโดน
ไม่กูไม่ได้กูไม่ถามว่ามึงเจอศพไหน
ออกไปไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวศพอยู่ที่ไหนครับสรุป
ห้องชีพจร
ศพอยู่ที่ไหน
ชีพจร
ที่ประจรเนาะ
อยู่ไหนโอเคตอนนี้ตัดไปสามอีกสามคนอยู่ที่ไหนค่อยๆเรียงมาเลย
ผม
อยู่ขวาล่าง
ใส่พี่ไข่มดอะผม
ผมอยู่ฝั่งขวา
สีอันนี้สีอะไรครับ สีอะไรพูดครับที่อยู่ฝั่งขวา
เขียวเข้ม
มีใครเป็นพยานให้เขียวเข้มเลยไหม
เขียวอยู่ฝั่งขวา
แล้วตรงไหนล่ะครับตรงไหน
ขวากำลังทำ quest สอง quest บนเสร็จกำลังเดินลงข้างล่าง
เดินลงข้างล่างนี่มันเป็นห้องวิจัยที่ต้องล้างตัวอะไรก่อนป่ะครับ
ไม่ไม่ไม่ผมเดินมาแล้วเดินมาแล้วจะเดินมาข้างล่าง
แล้ว
แล้วผมก็ เอ๋อะไรไอ้อิงอ่ะเจอศพ
สีน้ำตาลเจอศพแล้วสีน้ำตาลคุณช่วยเล่าไทม์ไลน์ของคุณหน่อยครับ
อ่าทำลาย
อ่าเออไล่เล่าเล่าไทม์ไลน์มา
ซ่อมไฟคนเดียว แล้วก็ออกมา
อ่า
แล้วผมก็ลงไปไอ้ตรงที่แบบมันเป็นเหมือนเสาเทสลาพี่
อ้าวจินตจินตลาโหวตใคร
เอ๊ะ
เสร็จแล้ว
ไม่เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้าโหวตเลยเหรอ
มึงอยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้าย
อ้าวคุณมีเวลาหนึ่งนาที
กูหลับเทสล่า
มันไม่ซ่อมไฟใช่ไหม
นะครับในการโหวต
อยู่ฝั่งซ้ายเหรอ
มึงเล่น
จินตลาครับคุณโหวตใครจินตลา
เออ skip
อ๋อ skip อ่ะเอา skip ก่อนไหมล่ะ
สักพักแม่งหนึ่งหมัดมาให้เอิร์ธกู
skip เหรอ
skip skip นะ
ว่าแน่
skip นะ
เดี๋ยว skip หมดเลยเหรอ
เอ๊ะ
มันไม่มีหลักฐานเกาะกลุ่มกันไว้ดีกว่าไหมหรือไม่ต้องหรือแยกเดี่ยวมันจะปลอดภัย
จะเอากูนะ แต่นับเป็นกูตรงตัวกู
คือกลัว double kill อ่ะปัญหาตอนเนี้ย
ได้ ได้
กลัว double kill อย่างเดียวอ่ะ
ได้
ไม่
โด
ใครบอก skip ตะกี้ที่ไม่ได้อยู่ในวงโดน
มอง โลกูแล้วเนี่ย
กูบอกมึงดูด้วยตอนนี้ไอ้สัตว์
อุ้ยเพื่อนไปปิดใหม่
สวย
เอองานดี
นี่ทำไมกันวะฮะ
กูว่าเดี๋ยว
ใส่
แป๊บนึง
ว่า
อีกู double kill กู double kill
เออเออเออแล้วพี่หวานเอาให้เต็ม
คอหันไปคอหัน
ว่าแล้
ที่เออฝากด่าด้วย
ว
โอ้ยทำไม่ได้ที่รู้อ่ะ
แหม
ไอ้เหี้ย
โดนหักปุกอ่ะ
กู
อุตส่าห์
เอาเอา
กูกำลัง
ดีใจ
จริงนะ
ดูกล้องอยู่ว่า
แม่
ไอ้
แม่เอา
อุตส่าห์
สีเขียวมันอยู่ตรงนู้นนี่หว่าแล้วทุกคนมันหายไปไหนกันหมดวะโอ้โหมากันเป็นกองทัพเลยชิบหาย
เอาจริงนะ โคตรเจ็บอ่ะ โคตรเจ็บโคตรเจ็บเลย เจ็บ
เมื่อ
อุตส่าห์
อย่าง
กี้ใครเป็นบ้างนะ
ดีใจ อุตส่าห์ดีใจว่าแบบมีคน
มีพี่
เมื่อกี้พี่ตีกับใครเป็น
เอ่ยชื่อไข่มด
พี่ไข่มด
อุตส่าห์อุตส่าห์อยู่
อุตส่าห์อุตส่าห์ดีอุตส่าห์ดีใจ
เออฝั่ง
สุดยอดจริงๆไม่อยากเชื่อเรา
อีกู
อุตส่าห์
จะไม่ได้คน
double kill
อยู่ฝั่งขวาแล้ว
skip ได้
จังเลยกู double kill จังเลย
กูไป ไม่ใจแล้วไม่อยู่แล้ว
เริ่มเลยพี่ตีเริ่ม
ไปเลย
อุตส่าห์
เลยเริ่มเลย
เป็นไงล่ะการปั่นของ
แหม
กู double kill
ผมอ่ะ
อุตส่าห์ดีใจว่ามีคนเอ่ยชื่อไข่มด
กู double kill จังเลย ตีมึงจำคำกูไว้นะถ้ากูเปิดน้ำมึงมึงไม่รอดแทบเพื่อน
ไม่ทันจะแล้วแล้วนะ
โอ้โห
มึงจำคำกูไว้เลยนะเพื่อนนะ
ไปครับไปครับ
<laughs>
อ๋อครับครับตาสุดท้ายแล้วครับ จะจบแล้ว ครับครับ ว่าไง ไอ ไอไอคู่หูอะมีอะไรจะสารภาพไหม
คู่หูไหน
อะไร
อ่าไป
ไอ
คู่หู
ครับ
โอเค
คู่หูจินตลาจินตลา
คู่หูอะ มีอะไรจะสารภาพไหมไอคู่หูอะ
ฝั่งซ้าย
จินตลาเหี้ยเลยกูอยู่ห้องแอดมิน
ไม่ไม่ผมอยู่แอดมินคุณ
คาตาเลยเหรอ
กูอยู่ห้องข้างล่างแอดมิน
คาตาเลยเหรอ
ไม่เห็น
เอาว่า
พี่
ผมไม่เห็น
เอาว่าเอา
พี่ตี
คุณเลย
ว่าแม่ผมอยู่กับสีแดง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้คู่หู
ผมอยู่กับสีแดงอยู่อยู่ห้อง
เออ
ผมสุดท้ายก่อนที่ผมจะมาแอดมิ
นั่น
มึงมึงอะไรอยู่ไหนตีตีอยู่ไหน
นแล้วผมก็เห็นคนตาย ผมอยู่แอดมินคุณฟังผมก่อนผมอยู่แอดมินผมดูชีพจรตอนแรกยังไม่มีใครตาย
กูอยู่ข้างล่างแอดมินกูอยู่กับสีเขียว
คุณฟังฟังให้ผมจบก่อนสิคือสีขาวอะตายหน้า
เขียวเขียวเข้มหรือเขียวอ่อน ถ้าเขียวอ่อนนะผม
ใครอยู่กับสีแดงเมื่อกี้ครับ
ผมผมผมอยู่อยู่
เอ่อ ผมไปเปิดไฟให้พวกคุณแล้วก็เจอสีฟ้าน้ำเงิน
ไอ้บอมอยู่กับเอิร์ธ
เมื่อกี้เขียวอ่อนเขียวอ่อนกับแดงใช่ไหม
ผมเขียวผมอยู่อ่ะผมอยู่กับสีแดงเขียวอ่อนนะกับผม
เขียวอ่อน อ่ะทุกคนเลือกเลยเอาสีไหนก่อน
สีน้ำตาลก่อน
สีแดงนี่รออะไรอ่ะ
มัน
<laughs>
สีน้ำตาลก่อนแล้วกันนะ
อยู่ด้วยกันแล้วศพ รู้ไหมศพอยู่ที่ไหนศพอยู่ที่ประตูห้องชีวิตฝั่ง
เดี๋ยวนะ
สคริปต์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 ครับผม
ขวาบนเลยครับ เป็นไปไม่ได้ที่พวกคุณจะไม่เห็น
น้ำตาล
เป็นไปไม่ได้เลย
อ๋อ
อ่าถ้าคุณ
ไอ้เหี้ยมึงทรยศ
หนึ่งหมัด
โหวตสี
จินตลาคุณลาบเหรอ
ถ้าคุณถ้าถ้าคุณโหวตสีแดงถือว่าพลาดแล้วครับ
เอาไปหนึ่งหมัด
นะครับผม
ไป
อ่ะอยู่ครบทุกคน
จัดเลย
ผมอยู่กับอิง
เอิร์ธอยู่ขวาล่าง
เมื่อกี้อยู่แอด
พี่ตีโหวตใครอะ
นั่นแหละก็เราก็รู้อยู่แล้วเราก็รู้คำตอบอยู่แล้ว
ผมอยู่กับอิงเพราะว่าผมอ่ะจะมาซ่อมไฟ แต่อิงมาแย่งผม
เราน่าจะรู้คำตอบ
พี่ตีโหวตใครอ่ะ
แล้วก็รู้คำตอบอยู่แล้วที่พี่บอกให้เลือกไม่ใช่
ปวดอิง
เรารู้คำตอบ
เราเล่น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 ไม่ได้โหวตมึงหรอก
ผมนี่มันน่าสงสัยมาก
เขียวอ่อนก่อนเลย
กูไม่โหวตมึงเลยกูแค่พูดเล่นเฉยๆมันก็ไม่จริงหรอก skip skip ครับผม skip skip skip
อ๋อได้ได้ได้
skip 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 ครับ
โอเค skip
อ่าใครบ่นวะ
skip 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 ปิดไมค์ปิดไมค์ด้วยครับผม
แต่ว่าไปตอนที่ผม ไปนั้นถูกไหมถูกผลปะวะ <laughs> ไม่รู้แต่กลัวมัน <laughs> แต่ผมว่าไอหวานอาจจะใช่มีโอกาสร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผมสงสัยครับ
สงสัยใครครับ สงสัย
สงสัยใครครับผม
สีเขียวอ่อน
เฮ้ย
นายเขียวอ่อนไล่ทำลายคนไหนครับ
เขียวอ่อนตอนที่มันให้ไปแก้อีนิวเคลียร์ฝั่งขวาทำไมคุณไม่ไปแก้ครับ
อ้าวคุณเขียวอ่อน
ผมมี quest ตรงนั้น ผมมี quest ตรงนั้นครับผม
คุณอะไรคุณรออะไรอยู่หรือเปล่าทำไมคุณไม่รีบไปแก้ ผมไปฝั่งซ้ายก่อนผมเห็น
ครับผม ผมมี quest ผมมี quest ฝั่งขวาเสร็จปุ๊บผมไปสั่งฝั่งซ้ายด้วย ผมมี quest ฝั่งซ้ายด้วยผมก็เลยต้อง ทำฝั่งขวาเสร็จแล้วทำฝั่งซ้ายด้วย
ฝากด้วยนะตี
ทุกคนโหวตคนเดียวกันหรือเปล่า
นั่น
ไม่รู้เหมือนกัน
สีเขียวแล้วครับอย่าเสียเวลาเลย
เสียเวลา
ตีนายทำตีนายทำได้ดีมากเลยเพื่อนนายขายเพื่อน
แล้วครับสีเขียว
เขียนตัดได้เลยเหรอ
คือกูสงสัยตั้งแต่ ก่อนกูตายแล้ว
เร็วครับ
ว่าแบบเอ๊ะ quest กุญแจมันอยู่บนตึก quest ที่ทุกคนต้องมีทำไมไม่ทำวะแม่งเดินออกไปเลยอยู่คนเดียว
เดี๋ยวนะขอถามนะไอหวานเป็นใช่ไหม
ปุ๊บโดนหวานหักคอไอ้สัตว์
เราถูกใช่ไหม
ไม่ได้นะ
อ้าวเป็นไงล่ะการสื่อ
ขอโทษนะ
ไม่ได้แดกไม่หรอก
ใจจะฆ่าไข่มดไม่ได้จริงๆเลยเขียวอ่อนฉันขอโทษนายด้วย
ถ้ามึงไม่ฆ่ากูนะ
คุณพูดเลยนะ
ตาแรกไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้เอ
เพื่อน
เอ
นี่หัวโล้นๆของนายนะ
เก๋
อุตส่าห์อุตส่าห์เนียนไม่ไม่ไม่บอกอุตส่าห์กล่าวคนนู้นคนนี้ว่าคนนู้นคนนี้นะก็เอาจนได้
เป็นไงล่ะจินตลา
ไม่ยอมไปฟ้อง
ต่อไปกูจะไปกับหวานตลอดถ้ากูตายหวานเป็น
เก่ง
อยากฆ่า
คุณไม่ยอมไปซ่อมคุณไม่ยอมไปซ่อมนิวเคลียร์ตั้งแต่แรกอะ คุณทำให้ผมสงสัย
ก็คือเดินกันไปสองคนไม่เห็นศพไข่มดคือโคตรแปลกแล้วนะ
ใช่ไหมล่ะเพื่อนใช่ไหมล่ะ
ครับ
คือมันเป็นคู่หูอะคนหนึ่งตายก็รู้เลยอะ
<laughs>
แต่แม่แม่มึงแล้วก็มีคนขายผมด้วย
มาละ
เหมือน เหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบตายปุ๊บแบบ อ่ะ ไหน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 ก็ไหนแล้วกูขายมึงแม่งเลย ขาย
โอเคครับ
พี่
ต้องด่า
พี่ตีพี่ตีพอไอเลิกเล่นบ้างหรือว่าแค่นี้แหละมีไหม
เดี๋ยวพี่ไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปแล้วสุขสันต์วันปีใหม่ครับทุกคน
ผม
โอเคโอเค
ผมก็จนบรรยายจะไปไปไหนแล้วผมไม่มี
สุขสันต์วันปีใหม่
เย้
ทางออกแล้ว
สุขสันต์วันปีใหม่
ยอมก็ยอมวะ
ตีมึงจำคำกูไว้นะถ้ากูเปิดน้ำมึงมึงไม่รอดแน่เพื่อน
ไม่ทันจะแล้วแล้วนะ
โอ้โห
จำคำกูไว้เลยนะเพื่อนนะ
ไปได้อีกนะครับ